สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับวันอังคาร 13 ธันวาคมนะครับ ก็วันนี้ มีฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟุตบอล ลีกเล็กๆนะครับ มีบอลถ้วยอะไรพวกนี้ แต่ว่าวันนี้รายการสำคัญที่สุดก็จะเป็น ฟุตบอลโลกนะครับ รอบรองชนะเลิศนะครับ ก็จะเป็น อาร์เจนตินาเจอโครเอเชียนะครับ ก็สองทีมนี้นะครับผ่านเส้นทางมาก็ถือว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ อย่าง อาร์เจนเกมนัดที่แล้วก็ต้องสู้กับฮอลแลนด์ยาวจนถึงช่วง 110 นาทีนะครับ แล้วก็ ชนะจุดโทษไปนะครับ ทั้งที่จริงๆควรจะจบตั้งแต่ในช่วง 90 นาทีแล้วที่นำถึง 2-0 ในช่วง 75 นาทีแรกนะครับ ส่วนโครเอเชียเหมือนกันครับ เกมล่าสุดเจอกับบราซิล แล้วก็ เหมือนหนังชีวิตเลยนะครับ เพราะว่า โดนบราซิลนำไปก่อน 1-0 ในนาที 105 นะครับ แต่ว่ามาได้ประตูตีเสมอในช่วง 117 แล้วก็สุดท้าย โดนจุดโทษเอาชนะมาได้ครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมครับ เกมนี้ โอ้มีความล้าสะสมมาเหมือนกันนะครับ เกมนี้ก็ดูแล้วน่าจะสู้กันสนุกเหมือนเดิมนะ เพราะว่าอาร์เจนเป็นบอลบุก ส่วนโครเอเชียจะเป็นบอลรับก่อนนะครับ ก็เชื่อว่าเกมนี้ น่าจะตึงพอสมควรนะครับคือตอนนี้ใครก็ได้ครับมีโอกาสเข้ารอบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเป็นการเตะบอลนัดเดียวรู้ผลนะครับ ก็โครเอเชียก็น่าจะเล่นแบบเดิมนะครับเล่นรับรอสวนกลับ แล้วก็เล่นโจมตีจากลูกกลางอากาศแล้วก็ความขยันนะครับ ส่วนอาร์เจนก็ เกมรุกโดดเด่นนะครับ ในเรื่องของการมีเมสซี่เป็นตัวเดินเกมสร้างสรรค์เกมแล้วก็ยิงประตูได้นะครับ ส่วนเกมรับอาจจะไปเป็นปัญหานิดนึง เพราะว่าเสียประตูค่อนข้างจะง่ายเหมือนกันนะอาร์เจนบทจะเสียก็เสียเลยเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าเกมนี้ต้องบอกว่า ถ้าเทียบกันจริงๆผมมองว่าอาร์เจนตินาก็น่าสนใจนะครับในเรื่องของความเด็ดขาดในเรื่องของเกมรุกนะครับ การมีเมสซี่นี่แหละจะเป็นตัวที่ชี้วัดแล้วก็สร้างความแตกต่างชั้นดีเลยนะครับ เพราะเกมนี้โอเคแหละโอเคนะครับ โอกาสต่อเวลาอาจจะมีสูงนะถ้าเกิดโครเอเชียเป็นนักยื้อเหมือนกับที่มันผ่านมาแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดตัดสินกันที่ประตูเพียงไม่กี่ลูกเนี่ยผมคิดว่าอาร์เจนตินาก็น่าจะมีทีเด็ดไม่น้อยเหมือนกัน ราคาเปิดมาให้อาร์เจนต่อ 0.5 ผมว่าเกมนี้ มีโอกาสจบที่ 90 นาทีได้เหมือนกันนะครับ ผมให้เลือกอาร์เจนตินาดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ ไปดูที่ฟุตบอลโปรตุเกสลีกคัพนะครับ ก็จะเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับมาริติโมนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับลิสบอนเกมนี้ถ้าเกิดว่าไม่แพ้ก็จะการันตีว่าได้เข้าสู่รอบต่อไป นะครับ ก็ที่ผ่านมาผลงานดีต่อเนื่อง นะครับ2เกมที่ผ่านมาเนี่ย ชนะหมดเลยนะครับชนะ ฟาเลนเซ่ 6-0 ชนะริโออาฟ 2-0 นะครับ ส่วนมาริติโมตอนนี้อยู่ดับบ๊วยนะครับก็ไม่มีแต้มแพ้มา2เกมติดนะครับก็แพ้ให้กับฟาเลนเซ่แล้วก็ริโออาฟไป ยิงใครไม่ได้ด้วยนะครับเกมนี้ลิสบอนน่าจะเน้นอยู่เหมือนกันนะเพราะช่วงนี้เกมลีกยังไม่กลับมาเตะก็น่าจะใส่ชุดใหญ่ลงเล่นได้นะครับ ชื่อชั้นศักยภาพทีมผลงานต่างๆทุกอย่างเหนียวก็หมดเลยนะแล้วก็เล่นในบ้านด้วยผมคิดว่าวันนี้ ไม่น่าพลาดกับการเก็บ3แต้มแล้วก็บวกกับการตีตั๋วเข้าสู่รอบต่อไปนะครับผมคิดว่าเกมนี้ ลิสบอนชนะได้ครับส่วนจะชนะขาดหรือเปล่า ก็ต้องลุ้นกันกับราคา 1.75 แต่ดูแล้วยังน่าเชียร์ที่ลิสบอนนะครับ สรุปแล้ววันนี้2คู่นะครับก็ให้เลือก ไปมองที่ อาร์เจนตินานะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็น Sporting Lisbon นะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ